บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนผไทอุดมศึกษา คุณครูผู้สอน คุณครูนุชนาถนาคประคอง คุณครูมะปราง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูมะปราง ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สามอีกเช่นเคยนะคะ และแน่นอนค่ะ คุณครูมะปรางก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากเด็กๆค่ะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ
กติกาในการเรียนออนไลน์กับคุณครูมะปราง ที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติ หนึ่ง ตั้งใจดูเนื้อหาให้ดีๆนะคะ สอง อ่านเสียงดัง หากมีคำศัพท์ เด็กๆจะต้องช่วยกันอ่านเสียงดังๆเลยนะคะ สาม ตอบคำถามให้ถูกต้อง ท้ายวิดีโอจะมีกิจกรรมให้เด็กๆตอบคำถาม เด็กๆต้องมีสมาธิ และตั้งใจตอบคำถามให้ถูกทุกข้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าวันนี้คุณครูมะปรางไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่มีพี่ๆทั้งห้า มา มา มาทำอะไรกันนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูมะปรางจะมาสัมภาษณ์พี่ๆทั้งห้าค่ะ ว่าก่อนนอนเขามักจะทำอะไร มาที่คนแรกนะคะ พี่กวางน้อย พี่กวางน้อยคะ พี่กวางน้อยมักจะทำอะไรก่อนนอนคะ อ๋อ พี่ก็แปรงฟันก่อนนอนค่ะ โห ดีมากเลยนะคะ ฟันจะได้ไม่ผุใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปถามพี่มีมี่ พี่มีมี่คะ พี่มีมี่มักจะทำอะไรก่อนนอนคะ พี่จะดื่มนมก่อนนอนค่ะ โห ดื่มนมก่อนนอน ร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมคะ เราไปถามคนต่อไปกันเลยค่ะ พี่กระต่ายคะ พี่กระต่ายมักจะทำอะไรก่อนนอนคะ เอ่อ พี่ก็จะเล่านิทานก่อนนอนให้ลูกพี่ฟังนะโหย ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปถามพี่แพนด้ากันค่ะ พี่แพนด้าคะ พี่แพนด้ามักจะทำอะไรก่อนนอนเหรอคะ
โอ้พี่น่ะเหรอ พี่ก็สวดมนต์ก่อนนอนจ้า
โอ้โห พี่แพนด้า พี่แพนด้าเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่เป็ดกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เป็ดคะ ก่อนนอน พี่เป็ดมักจะทำอะไรคะ เอ่อ ก่อนนอนเหรอ แม่พี่เขาจะร้องเพลงกล่อมพี่ทุกคืนเลย หู อยากรู้ซะแล้วสิ ว่าแม่ของพี่เป็ดร้องเพลงอะไรให้พี่เป็ดฟังก่อนนอน เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ เราไปดูกันเลยค่ะ เพลงกล่อมเด็ก เพลงกล่อมเด็กนะคะ หมายถึง เพลงที่ร้องเพื่อกล่อมให้เด็กหลับไวขึ้น เพลงกล่อมเด็กจะมีเนื้อหาที่แตกต่างกัน ตามวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ลักษณะของเพลงกล่อมเด็กนะคะ หนึ่ง เป็นเพลงที่ร้องต่อๆกันมา จึงไม่มีผู้แต่งที่แน่นอน สอง ใช้ภาษาง่ายๆ คล้องจองกัน สาม แสดงความรักใคร่ ห่วงใย ที่ผู้ใหญ่มีให้ต่อเด็ก สี่ เนื้อหาเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน และห้านะคะ เพลงเดียวกันอาจผิดเพี้ยนไปบ้าง ตามความจำของผู้ร้องค่ะ ประโยชน์ของเพลงกล่อมเด็กนะคะ หนึ่ง ทำให้เด็กหลับง่าย ไม่รบกวน พ่อแม่จึงมีเวลาทำงานอื่นมากขึ้น สอง เด็กหลับอย่างมีความสุข สาม มีความเจริญทางด้านอารมณ์ และจิตใจที่ดีงาม สี่ เด็กได้พักผ่อน จึงทำให้ร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ ห
ห้า เกิดความเพลิดเพลิน มีจินตนาการ สร้างสรรค์สิ่งที่ดี และ หก เด็กได้เรียนรู้ทางภาษา ได้รับการอบรมสั่งสอนตามเนื้อหาของเพลง เรามาดูตัวอย่างเพลงกล่อมเด็กกันนะคะ เด็กๆเคยฟังเพลงไหนกันมาบ้าง เพลงค้างคาว เพลงตะเข้ตะโขง เพลงนกขมิ้น เพลงตุ๊กแก เพลงกุ๊กไก่ เพลงแมงมุม เพลงเดือนหงาย เพลงวัดโบสถ์ เพลงจันเจ้า เพลงเจ้าเนื้ออ่อน เพลงนกกาเหว่า เพลงโอละเฮ ในวันนี้นะคะ คุณครูมะปรางจะพาเด็กๆไปพบกับเพลง นกกาเหว่า เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านฝึกร้อง เพลงนกกาเหว่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านเนื้อเพลงนกกาเหว่ากันนะคะ กาเหว่าเอ่ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเผื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้ายังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้าเหยียบสาหร่าย ปากก็ไซหาปลา กินกุ้งแลกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผมา จับที่ต้นว่าโพทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกเอาปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นา
เดี๋ยวรอบนี้เรามาใส่ทำนองกันนะคะ เรามาร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ กาเหว่าเอ่ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก คิดว่าลูกในอุทร คาบเอาข้าวมาเพื่อ คาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมไว้ในรังนอน ซ่อนเหยื่อมาให้กิน ปีกเจ้า ยังอ่อนคลอแคล ท้อแท้จะสอนบิน แม่กาพาไปกิน ที่ปากน้ำพระคงคา ตีนเจ้า เหยียบสาหร่าย ปากก็ใส หาปลา กินกุ้งและกินกั้ง กินหอยกระพังแมงดา กินแล้วก็โผ มา จับที่ต้นว่าโพทอง ยังมีนายพราน เที่ยวเยี่ยมเยี่ยมมองมอง ยกเอาปืนขึ้นส่อง จ้องเอาแม่กาดำ ตัวหนึ่งว่าจะต้ม อีกตัวหนึ่งนั้นว่าจะยำ กินนางแม่กาดำ ค่ำวันนี้อุแม่นา เนื้อเพลงนกกาเหว่าที่เราฝึกร้องกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาการบอกเล่าเรื่องการใช้ชีวิตของแม่กา ที่เลี้ยงลูกของนกกาเหว่า ที่มาไข่ทิ้งไว้ให้มันฟัก แม่กาหาเหยื่อมาป้อน พาไปสอนให้รู้จักหากิน แต่ในที่สุด แม่กาต้องถูกนายพรานยิง ช่วง คำถามชวนคิด คำถามชวนคิดข้อที่หนึ่ง ที่คุณครูมะปรางจะถามเด็กๆในวันนี้ก็คือ เด็กๆเคยฟังเพลงนกกาเหว่าหรือไม่คะ และคำถามชวนคิดข้อที่สอง หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงนกกาเหว่าแล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไร คำศัพท์น่ารู้ จากเพลงนกกาเหว่า จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง อุทร อุทร อ่านว่า อุทร แปลว่า ท้อง คำที่สอง ฟัก ฟัก อ่านว่า ฟัก แปลว่า ทำไข่ให้อบอุ่น เพื่อให้ออกเป็นตัว คำที่สาม คลอแคล คลอแคล อ่านว่า คลอแคล แปลว่า ไม่ห่างออกจากกัน คำที่สี่ คงคา คงคา อ่านว่า คงคา แปลว่า แม่น้ำ คำที่ห้า กั้ง กั้ง อ่านว่า กั้ง แปลว่า สัตว์น้ำคล้ายกุ้ง คำที่หก แมงดา แมงดา อ่านว่า แมงดา แปลว่า สัตว์น้ำชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายจานคว่ำ
วันนี้คุณครูมะปรางก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จะมีสาระอะไรดีๆมาฝากเด็กๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย